เต้ยและไมค์พิรัชต์ออกทริปเขาใหญ่ด้วยกัน แฟนๆต่างเชียร์ให้คบกัน เปิดคู่จิ้นในตำนานเคมีเข้ากันสุดๆ เต้ยและไมค์พิรัชต์ออกทริปเขาใหญ่ด้วยกัน แฟนๆต่างเชียร์ให้คบกัน เล่นเอาแฟนๆฮือฮากันแบบไม่น้อยสำหรับนางเอกสาวเต้ยจรินพร ที่กลับมาเป็นโสดแล้ว เพราะล่าสุดวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ลงรูปควงหนุ่มปริศนาร่วมทริปเข้าป่าที่เขาใหญ่ด้วยกัน จนอดลุ้นไม่ได้ว่าหรือจะเป็นรักครั้งใหม่ของเจ้าตัว โดยสาวเต้ยได้ลงรูปคู่กับหนุ่มปริศนาพร้อมแคปชั่นเอาไว้ว่าพาบุรุษท่านหนึ่งไปหนีตามเต้ยที่เขาใหญ่มาให้ทายกันว่าเป็นใคร ซึ่งแต่ละรูปก็น่ารักมุ้งมิ้งมากๆ และถึงแม้ว่าฝ่ายชายจะโดนสติ๊กเกอร์ปิดหน้าไว้ แต่ก็รู้เลยว่าต้องหล่อมากแน่ๆ งานนี้ก็มีเพื่อนๆดาราและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ แถมหลายคนก็ยังฟันธงไปที่หนุ่มในภาพ ว่าน่าจะเป็นนักแสดงหนุ่มหล่อไมค์พิรัชต์แน่ๆเลย ขนาดก๊อฟพิชยะยังเข้ามาคอมเมนต์ว่ารองเท้าคุ้น ด้านโบเมรดาก็บอกว่าพี่ไมค์แน่เลย ส่วนสาวพลอยเชอร์มานก็เม้นว่าจำเส้นเลือดที่แขนได้ นอกจากนั้นยังก็มีแฟนๆบอกว่าไมค์หรือเปล่าคะจำเส้นเลือดที่แขนกับกระเป๋าที่สะพายได้พี่ไมค์ใช่ไหม ขอโทษนะคะที่เราดูจากเส้นเลือดที่แขน คิดว่าพี่ไมค์คุณชานมแน่ๆพี่ไมค์ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ไมค์แน่เลย ติ่งอุบัติเหตุรักข้ามฟ้าอย่างเรา มันงุ้งงิ้งที่หัวใจเป็นต้น